เรากำลังก้าวสู่ยุคที่รถยนต์ไร้มลพิษด้วยพลังงานไฟฟ้าที่สะอาดจากรถ EV ครับการจราจรบ้านเราเนี่ยติดมาก รถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์เวลารถติดอยู่กับที่มีการปล่อยมลพิษสู่อากาศการแก้ปัญหาระยะยาวที่เราเห็นในปัจจุบัน คือการส่งเสริมให้ลดการใช้รถส่วนบุคคล และหันมาใช้การขนส่งสาธารณะ ซึ่งรถสาธารณะเองก็เริ่มเปลี่ยนมาเป็นรถ EV เริ่มหนาตาขึ้นครับตามเมืองหลวงเนี่ยมีการก่อสร้างระบบขนส่งสาธารณะหลายสายครับแต่กว่าจะเสร็จเนี่ยก็ใช้เวลาอีกหลายปีเราจะเห็นว่าการจราจรส่วนใหญ่ที่ติดจะเกิดเป็นช่วงเวลาเฉพาะ เช่น ในช่วงเช้าและตอนเย็น โดยเฉพาะช่วงเปิดเทอมของโรงเรียนติดสุด แต่ก็นั่นแหละครับ ก็เลยเกิดแนวทางหรือแผนแก้ปัญหามลพิษทางอากาศ หนึ่งในนั้นก็คือแผนการส่งเสริมการใช้รถยนต์ไฟฟ้าจากสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทย ทั้งรถสาธารณะและรถยนต์ส่วนบุคคล ส่งเสริมให้ประชาชนใช้รถยนต์ไฟฟ้าเข้าถึงได้ในราคาที่เหมาะสม เช่น ลดภาษีส่วนบุคคลสำหรับผู้ที่จะซื้อรถยนต์ไฟฟ้า เพิ่มแรงจูงใจครับให้หลายคนเนี่ยเข้าถึงรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น ถ้าหากมีการส่งเสริมการใช้รถยนต์ไฟฟ้าในไทยอย่างจริงจังแล้ว คิดว่าจะช่วยลดปัญหามลพิษ และปัญหาโลกร้อนที่ลุกลามไปทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยเราด้วยครับ